โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ พรุ่งนี้อาชีพใหม่ก็กำลังจะเข้านะ อาชีพอะไรนะ เซียวะเนี่ย เซีย สร้างตัวรอแล้ว มาพรุ่งนี้กี่โมงวะเจ็ดแปดโมงนี่แหละ แต่ไม่รู้คลิปนี้ลงวันไหนนะ อาจจะลงพรุ่งนี้แหละ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำ โอเค ปัญหาเดิมอะ <laughs> ปัญหาช่องจะเต็ม เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเคลียร์ของอีก เคลียร์อะไร ก็คือผมจะผสมไหล อันนี้ ตอนนี้มันว่าอันนี้มันไม่ค่อยดีอะ มันไม่ค่อยดี ผมจะผสมอันใหม่เพราะว่าอันนี้ต่อให้เรา ต่อให้เรายัด option มันไปยังไงก็แล้วแต่ มันจะไม่มีทางได้ของดีไง มันได้แค่เนี้ยหรือว่าอะไรมีแค่นี้วะ หรือว่าต้องลุ้นอื่นหรือเปล่า <laughs> มันได้กากจังเลยอะ เนี่ย มันไม่ค่อยดีอะ ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ไหล่นี้หรือว่า ไหล่อื่น แต่ว่าไหล่อื่นมันน่าจะมี option ให้ดีกว่านี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ วันนี้เราจะมาทำไหล่กัน ก่อนเอออะไรฮะ ช่องแม่งเต็มต้องมาครับ ถอนเงินมาก่อน แล้วเราจะทำการจับคู่นะนี่ ไหล่ทั้งหมด เอ่อ กี่แถววะ สามแถวแถวละหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบอัน บวกกับชุดอะไรก็ได้อีก ยี่สิบ อัน นี่ ผมได้ทำการเตรียมไว้แล้ว บวก สิบห้า ทุกอันแล้วด้วย งบประมาณต่อชิ้นก็ประมาณ อันละ ประมาณเกือบล้าน ก็คือไหล่ปกติอ่ะมัน เอ่อ ไหล่ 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 เนี่ย ไหล่ปกติสีม่วงเนี่ยมันอันละเป็นวะ อันละล้านเลยนะ โคตรแพงอ่ะ ก็คือ วิธีทำก็คือเราเอาไหล่กากาเนี่ย อันละสอง อันละประมาณเนี้ย สองอันก็ห้าแสนไว้ค่าตีอีกสี่แสน ไม่ใช่ค่าตีรอบแรกแสนสอง แล้วก็ตีให้เป็นเลเวลสิบห้า ประมาณเกือบ อีกสี่แสนกว่า ก็ประมาณเกือบเกือบล้าน หรือไม่ก็ล้านหนึ่งอ่ะ ประมาณล้านหนึ่งพอดี ถ้าเราเจอสีม่วงอันล้านหนึ่งก็ซื้อมาเลยก็ได้นะ เนี่ยมันไม่มีวะสีม่วงอันละล้านหนึ่งมันแพงไป โอเคครับ เราจะมารวมไหลไม่พูดพร่ำทำเพลงรวมอะไรไม่รู้วันนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะ ที่เดิมปกติเรามาแบบว่า ผสมแถวๆนี้แล้วมันมันมันดวงดีฮะ เอามาที่เดิมเลย เพราะว่าวันนี้ใช้น้อยด้วยใช้แค่สี่สิบชิ้นเอง เขาแล้วใช้ต้องร้อยชิ้นได้อันเดียว รอบก่อนใช้เท่าไหร่วะสี่สิบ ปะสี่สิบสี่หรือหกสิบกว่านี่แหละจำไม่ได้ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายที่ผสมแล้วเพราะว่า ทำมาสามคลิปแล้วผสม ก็คือเราถ้าเราอยากได้อันไหนเราก็เอาอันนั้นเป็นตัวตั้งนะ แล้วก็เอาอีกอันหนึงเป็นตัวรองเงี้ยเราก็จะได้อันเดิมที่เป็นไหลราคาล้านหกสี่สิบอันก็คูณคำๆก็ สามสิบสองล้านค่ารวมประมาณนั้นอันนี้ค่าวันนี้งบน้อยเอาแค่นี้พอ ไปเลยแล้วกันนะ โอ้ ไม่ติดนะวันนี้ เอามีเกินมาอันหนึ่งวะอ่าเดี๋ยวผสมให้ดูเลยแล้วกัน เข้าไปที่ trade station ก็เลือกอันที่ถูกที่สุดนะอันไหนก็ได้ถูกสุดสองอัน ก็ค่อยๆสะสมเรื่อยๆเพราะว่าวันหนึ่งมันซื้อได้สิบชิ้นเองนะ เราก็ทำการตีบวกไป วันนี้รู้สึกจะไม่สำเร็จนะแหม่แย่จริง อ่ะเดี๋ยวรวบรวมให้เลยเมื่อกี้ซื้อมาสองแสนประมาณสองแสนเจ็ดอ่ะ อันนี้อีกแสนสองเดี๋ยวรวบรวมให้แล้วกัน แล้วก็เอามารวมเอ้ยไม่ใช่เอามาผสม ค่าผสมอีกสี่แสน เราก็จะเทียบเท่ากับที่ซื้อมาล้านหนึ่ง ในจุดจุดนี้ แล้วก็เอามาตีบวกอีก อีกสี่แสนก็ประมาณชิ้นละ ล้าน ล้านห้าตีกลมๆนะแต่ว่านี้เรามีส่วนลดอยู่เอาใช้ไป ไหลชิ้นละล้านห้าแต่ว่าอาวุธอื่นอะส่วนอื่นอะ มัน drop จากดัน elite อยู่แล้ว มันก็เลยใช้แค่สี่แสนแปดก็ ชิ้นอื่นอะที่ไม่ใช่ไหลอะ สี่แสนแปด เดี๋ยวรวบรวมให้เลยว่าใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกว่ารอบนี้เราจะไม่สำเร็จ เรียบร้อย ตีไม่สำเร็จ โอเค โอ้ยทำไมได้นี่มาเยอะจังวะ เมื่อวานยังไม่ลงอยู่ไอ้พวกนี้ผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรจะไปทำที่ เอาไปนะเอาไปทำแบบนี้ก็ขี้เกียจแล้วอะเพราะเราคงไม่ไปตีอะไรแตกกันตอนนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ย่อยแม่งให้หมดเลยแล้วกันนะ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีอืมได้ดาวสามพันถึงวะเนี่ย ได้พันเดียวเองไม่โคตรหลอกหลอกดาววันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากหรอกเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปเมเปิลนานแล้ววันนี้ก็มานิดหน่อย พอ ให้มีคลิปเมเปิลลงเล็กน้อยโอ้โห อีกเก้าสิบล้านค่าตีอันนี้
Oh my god!
อัปเกรดเข้าไป เพื่อพลังที่สูงกว่าคือผมจะทำไอ้นี่แหละคลิปต่อไปจะทำ Excel นี่แหละ ตอนนี้ผมทำผมซื้อไอ้นี่มารอแล้ว หนึ่งสองสาม ตอนแรกซื้ออันนี้มาเว้ยอันนี้ไม่ใช้ไม่ได้ ต้องใช้อาวุธที่หน้าตาเหมือนกันถึงจะ Excel ได้นะ ตอนแรกคิดว่าใช้ดาบอะไรก็ได้จบกันซื้อเอาฟรีอันหนึ่งเลย เอาไว้เป็นทำใบซ่อมแล้วกันอันนี้ แล้วก็คลิปต่อไปว่าจะทำอันนี้นะ Rebirth Flame ที่สะสมมาแล้ว สะสมมาเดี๋ยวว่าจะเอาสัก ห้าร้อยอันแล้วกันเดี๋ยวจะกด Rebirth Flame รัวๆให้มันขึ้นสองแถวในคลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้สั้นๆพอไม่มีอะไรอะเอาไว้เจอกัน See you again next time.